ก่อนไปดูรายการคุยแซ่บ Show
อย่าลืมกด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ
กดฝั่งนี้ด้วย กดนี้ด้วย กดกดสิครับ
อย่ากดค่ะเดี๋ยวเนื้อยุ่ยติดมือ
<laughs> อุ้ย
กดแค่กระดิ่งกับ subscribe ก็พอค่ะ
กลับมาต่อจากรายการสดนะคะ เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะ ที่สัมภาษณ์น้องแอนดริวนะคะ แล้วก็คุณแม่เราทิ้งคำถามเอาไว้ เพราะตอนนั้นเนี่ยแอนดริวโทรไปหาคุณแม่
อืม
แล้วบอกคุณแม่บอกว่า โดนทำร้ายร่างกายแล้วก็ไม่ไม่ไม่อยากจะอยู่แล้ว ตอนนั้นพอคุณแม่ฟังประโยคนี้ คุณแม่คิดอยากจะให้น้องออกจากมหาลัยเลยหรือเปล่าคะ
คิดค่ะ คิดจะให้ลูก drop เลยค่ะ แล้วก็พากลับบ้านเลยค่ะ
อืม
ถ้า ตอนนั้นเรายังไม่ได้ เราปรึกษากันว่าเราแจ้งความ เราแจ้งความ แต่เราไม่รู้ว่าจะคดีจะคืบหน้าไปถึงไหน พอจังหวะได้เจอพี่กันจอมพลัง
ค่ะ
เราก็แบบ ลูกบอก เพื่อนโทรมาไงคะ เพื่อน เพื่อน เพื่อนน้องโทรมาว่า เจอเจจอมพลัง ให้มาเลยที่สอนอ เราก็ไปเลยค่ะ
ค่ะ
เราก็ไปเลย แล้วน้องก็เข้า เข้าหาคุณกันจอมพลังเลย
ตอนแรกที่ยังไม่เจอพี่กันเนี่ยแม่เคว้งคว้างใจไหมคะพอเจอแล้วอุ่นใจขึ้นไหม
ตอนแรกเคว้งมากค่ะไม่รู้ว่าเราแจ้งไปแล้ว
อืม
คดีจะถึงไหน แล้วลูกเราจะโดนไหม ถ้าอยู่ที่นี่ต่อ
อืม
บอกกับลูกว่า กลับบ้านเราดีกว่า
เป็นห่วงความปลอดภัยของลูก
ดรอปไปก่อน ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วณตอนนี้ค่ะแม่เรื่องมันเป็นอย่างนี้เจอพี่กันแล้วแล้วก็คนที่กระทำความผิดเนี่ยณตอนนี้เขาเข้าไปอยู่ในห้องขังแล้วแม่ยังจะให้น้องกลับไปแบบไม่ต้องเรียนแล้วหรือว่ามีความคิดเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างคะแม่
ดรอป น้องอยากเรียนต่อ
น้องยังอยากเรียนต่อ
แล้วก็โล่งมากที่เขาเข้าไปอยู่ในห้องขัง รับใช้กรรมของเขา
อืม
น้องอยากเรียน น้องอยากเรียนต่อ
แม่โกรธคู่กรณีมากน้อยแค่ไหนคะแม่
ก็อย่างที่บอก แม่โกรธมาก ลูกอยู่กับแม่มาแม่ก็บอกว่านับครั้งได้ที่แม่ตีลูก แต่มาทำแบบเนี้ย มัน มันรับไม่ได้ รับไม่ไหว มันเกิน เกินแบบมนุษย์ที่จะทำแบบนี้เพื่อนมนุษย์ด้วยกันอ่ะ มันไม่ได้อะค่ะ
ค่ะหลังจากเหตุการณ์นี้เห็นบอกว่านอนด้วยกันทุกคืนณตอนนี้เห็นบอกนอนกอดกันร้องไห้ทุกคืนแม่
แรกๆค่ะ แรกๆ ร้องไห้แล้วก็กอดกัน แล้วก็แบบคุย พยายามปลอบใจลูกทุกอย่าง
แม่บอกพวกเราบอกว่าแม่เลี้ยงลูกเนี่ยแม่ไม่เคยตีลูกเลยสอนกันด้วยเหตุสอนกันด้วยผลตลอดแต่พอคนอื่นมาทำร้ายลูกเราแบบนี้มันเลยทำให้ความรู้สึกของคุณแม่ที่แบบแม่บอกว่าเหมือนตายทั้งเป็น
ใช่ค่ะ เหมือนตายทั้งเป็น ทำแม่ดีกว่ามั้ง ทำแม่ดีกว่ามั้ง
ทำแม่ดีกว่า
ทำแม่ดีกว่า
แม่เห็นบอกว่ามีช่วงหนึ่งน้องเขาเขาอยู่ไม่ไหวแล้วไม่รู้น้องบอกแม่หรือเปล่าเขาบอกว่ามีภาวะที่รู้สึกว่าอยากฆ่าตัวตาย
ตอนนั้นมาบอกทีหลังตอนที่แม่ถึงหอพัก
ค่ะ
ตอนนั้นลูกยังไม่ได้บอกทีเดียว บอกแค่แค่แค่ว่าโดน มารู้ตอนหลังที่มาอยู่ด้วยกันมานอนด้วยกันที่หอ ก็บอกว่าอย่าคิดแบบนั้น
แม่
คิดจะทำอะไรให้นึกถึงพ่อกับแม่ก่อน ถ้าทำแบบนั้นไปแม่ก็คงรับไม่ไหว
อยู่ไม่ไหวลูกเนาะอย่าทำเลยมีอะไรก็จับมือกันแล้วก็ฝ่าฟันกันไปนะแอนดิว
ดิวตอนนั้นหนูคิดยังไงหนูถึงใช้ประโยคคำพูดนั้นออกมาว่าแบบไม่อยากอยู่อยากฆ่าตัวตาย
ทั้งชีวิตนี้ผมไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลย มันมันหนักกว่าที่ผมจะรับไหวไม่ได้มันมันผมก็ไม่รู้ว่าถ้าคดีมันไม่คืบหน้าผมจะโดนอะไรอีกไหม ผมก็เป็นห่วงแม่ว่าแม่ไม่ต้องมาเครียดเลือกที่ผมจะไม่อยู่เลยดีกว่ามันไม่รู้ว่าผมไม่รู้ว่าทางชีวิตนี้ผมมาเจออะไรแบบนี้แล้วมันหนักพอที่ผมผมรับไม่ไหวจริงๆ
มันหนักมากจริงๆ
ดิวดิว ตอนที่มันเกิดปัญหามันเป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยเนอะดิวได้มีความคิดไหมว่าอยากจะไปบอกคณบดีหรือบอกอาจารย์หรือบอกใครก็ได้ในมหาลัยสักคนน่ะให้ช่วยปกป้องเราหน่อยว่าเรากำลังเจอเรื่องราวเหล่านี้
คือผมผมโดนข้างนอกมหาลัยเนี่ยวิ่งหนีผมก็ไม่รู้จะทำอะไรจริงๆแต่พอเช้าวันต่อมาผมรีบไปหาอาจารย์เพื่อจะเอาผมเข้าเรียนวิชาเพราะว่าผมกลัวผมหลุดจากวิชามหาลัย
เราได้บอกไหมว่าเราอะโดนอะไรต่อให้มันเป็นนอกมหาลัยแต่เรื่องราวมันคือคนที่อยู่ในมหาวิทยาลัยเดียวกับเราอะ
บอกบอกทางอาจารย์ประจำสาขาครับอาจารย์ประจำสาขาเลยพาผมไปที่ทางกิจการนักศึกษาเพื่อยื่นเรื่องแล้วทางมหาลัยจะมีทนายเป็นประจำมหาลัยอยู่แล้วเขาก็ยื่นเรื่องทางมหาลัยก็รีบทำกระบวนการก็เลยวันถัดมาก็มีข้อความจากมหาลัยฉบับแรกก็คือไล่ทางคู่กรณีคนแรกออก
ค่ะ
อืมเพราะว่า
ถอนถอนแล้ว
นี่คือเป็นการโดนครั้งแรก
ตอนครั้งแรก
ของเขาแต่ว่าก็โดนหนักเลยแต่ว่าเพื่อนคนอื่นๆก็คือเคยโดนมาแล้วโดนครั้งแรกก็หนักแล้วก็สาหัสกับจิตใจมากๆจนไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้แล้ววันที่คุยกับแม่แล้วเล่าให้แม่ฟังว่าเรามีความคิดแบบนี้แล้วเราได้คำตอบจากแม่ว่าแม่ตอบมาว่าอย่าทำอย่างนั้นนะถ้าทำอย่างนั้นแม่หัวใจสลายแน่ได้ฟังคำตอบจากแม่แล้วแอนดริวรู้สึกยังไงบ้างกับคำตอบของคุณแม่
อืม อืม สู้ๆ
ผมเลยเลือกที่จะสู้ต่อแล้วลูกเลือกที่จะเอาให้ถึงที่สุดถ้าแต่ถ้าผมไม่รู้ว่าถ้าสู้แล้วแล้วคดีมันไม่คืบหน้าจริงๆผมก็คงคิดเหมือนแบบเดิม เพราะผมไม่รู้ว่าเขาใหญ่หรือเปล่าเขามีเส้นแบ็คหรืออะไรเยอะขนาดนั้นเนี่ย
เพราะว่าเขาก็วางตัวว่าของเขาก็คือเขาใช้คำพูดว่าเขาสามารถตบคนได้ทั้งตลอดชีวิตโดยที่เขาจ่ายตังค์ได้ก็คือเขาก็คุยโออาก็ทางนี้ก็ไม่รู้ว่าตกลงเธอคือใครลูกใครพ่อใครเธอรวยมีบารมีอำนาจที่จะปกปิดทางกฎหมายขนาดไหน มันเป็นอย่างนั้นด้วยไงคะ มันกลัวไปหมดนะหลายๆด้านน่ะ
ตอนที่ดิวเกิดเรื่องเนี่ย ได้มีโอกาสทราบไหมว่ามีคนอื่นๆที่ไม่ใช่แค่เราก็มีเรื่องราวเหล่านี้กับบุคคลคนเนี้ย
ตอนเขาก่อเหตุกับผมเขาพูดข่มกับผมว่าเขาเคยก่อเหตุที่ร้านนี้มาแล้วเขาเคยจัดการมาแล้วก็ไม่มีใครทำอะไรเขาได้
อ่า อ่า
ผมก็ผมก็คิดในใจแสดงว่าเขาเคยก่อเหตุมาแล้ว ผมก็คงแบบผมก็คิดในใจว่าผมก็คงทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆ
อืม
เฮ้ย คือแบบ คือแบบฟังแล้วก็คือพี่ก็ต้องชื่นชมแอนดริวนะตั้งแต่ปกป้องก้าแล้วก็ปกป้องเจแล้วก็คือดีมากแต่ว่ามันมีเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนที่เราเรียกว่าเป็นเพื่อนสนิทชื่ออะไรเปตองเหรอเปตองในเดิมทีเขาก็ดูเหมือนจะเป็นเพื่อนสนิทของเรา
เปตอง
ก็ไม่ได้สนิทแต่ไม่ได้สนิทอะไรมากแต่ผมเคย ไปไปนอนเพราะว่าวันไหนที่ผมแบบผมผมเรียนผมเรียนอีเวนต์ใช่ไหมครับแล้วผมแบบทำงานดึกอย่างเงี้ยผมแบบ organize ผมกลับมาผมดึกผมก็มาเล่นห้องเปตองแล้วก็ไปนอนเล่นด้วยกัน ผมก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งเปตองจะอยู่ในเหตุการณ์นี้แล้วอยู่แบบไม่คิดที่จะเข้ามาช่วยผมเลยไม่คิดที่จะแบบมาห้ามมาปรามผม
ติดใจตรงไหนติดใจเขาตรงไหน
เห็นบอกข้อความจากมือถือ
พอผมหลบหนีพอผมพอรุ่นพี่หนีไปได้อะครับพอรุ่นพี่พาผมหนีไปได้อะ พอผมถึงห้องรุ่นพี่อะแชทเปตองเด้งขึ้นมาว่า ผมพูดคำหยาบมึงกู
ได้พูดได้เลยลูก
ได้ได้ได้พูดตามพูดตามที่เขาส่งมาเลยครับ
เขาเขาส่งมาว่ามึงอยู่ไหนกูรู้มึงอยู่ข้างบนมึงลงมาคือเหมือนแบบว่าเขาน่าจะนึกว่าผมมาอยู่ห้องบนห้องเจ
อืม
แต่
มึงอยู่ตรงไหนลงมากูรู้ว่ามึงอยู่ข้างบน
ใช่ครับ
ซึ่งทางเปตองเนี่ยเป็นคู่กรณีเอาเอาพิมพ์พิมพ์แบบเนี้ยเพื่อจะ ไปบอกคู่กรณีหรือเปล่าสิ่งที่ที่แอนดริวติดใจติดใจในมุมอย่างนี้หรือเปล่า
เพราะว่าเพราะว่าแอนดริวคุยกับเปตองเปตองบอกเปตองไม่ได้พิมพ์บอกว่าคุกแบบว่าพิมพ์เขาเอามือถือไปพิมพ์
ใช่ ว่าทาง ใช่ ถ้าถ้า
แต่ว่า
ถ้าเขา
แอนดริวไม่เชื่อหรอ
ก็ถ้าเขาบอกมางั้นว่าทางพี่พิมพ์พิมพ์ก็ก็พี่พิมพ์พิมพ์ก็ได้แต่ผมไม่รู้เหมือนกัน
ก็เลยสับสนแล้วก็กลายเป็นว่าเสียใจเสียใจกับเพื่อนคนนี้ถ้า
ใช่ครับ
ไม่รู้ว่าเหตุการณ์จริงคืออะไรแต่เปตองบอกว่าพิมพ์เอาไปพิมพ์
ใช่ครับ
แต่ทางแอนดริวก็รู้สึกว่าโทรศัพท์เธอก็ควรจะอยู่กับเธอไหม
ใช่ครับ
อันนี้เป็นเธอพิมพ์เองหรือเปล่าก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นเพื่อนกันน่ะแล้วเธอทำอย่างนี้กับเราทั้งที่เราโดนอย่างนี้ก็เลยรู้สึกเจ็บปวดตรงนี้
อืม
ใช่ครับ
แต่ความจริงมันก็ยังไม่กระจ่างใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ล่าสุดแอนดริวไปให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยครับ
มีอะไรเพิ่มเติมบ้างไหมคะ
ก็ ตอนนี้พี่กันก็ดำเนินคดีแล้วก็แล้วก็ทางผู้กำกับการสนคลองหลวงก็รับเคสนี้เป็นเคสพิเศษแล้วก็ดำเนินคดีก็อย่างที่ออกข่าวกันก็คือจำคุกไปแล้วแปดคนฝากศาลขัง แล้วเมื่อเช้านี้ก็ได้ไปให้ปากคำที่มหาลัยเพิ่มเติมแล้วก็มหาลัยก็ได้สอบถามว่าในเหตุการณ์ครั้งนั้นมีใครมากอีก
ค่ะ
อ๋อทางมหาลัยก็จะจี้ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นอ่ะแล้วก็ลงโทษตามมหาลัย
มีโดนข่มขู่หรือว่ามีใครแบบว่ามาขู่อะไรลับหลังไหมตอนนี้มีอะไรยังอึดอัดแล้วอยากจะพูดผ่านสื่อเพื่อให้สื่อเนี่ยช่วยเราอีกทางหนึ่ง
กังวลอะไรไหม
มีอีกไหมลูก
ตัวผมไม่ได้โดนข่มขู่อะไรแต่ทางเพื่อนฝั่งของคู่กรณีอะโดนข่มขู่ว่าแบบว่าแบบว่าเขาพูดว่าใครเป็นคนปล่อยคลิปถ้ากูออกไปได้กูจะตามฆ่าพวกมึง ทางคู่กรณีอะแบบว่าทางทางพี่พีมเองอะเขาข่มขู่เพื่อนที่มาปล่อยคลิปมาให้เบาะแสทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อืม อืม ณตอนนี้เพราะว่ามีคนตบเท้าผู้เสียหายเนี่ยก็ตบเท้าเข้าไปแจ้งความกันเยอะแล้วก็มีคนปล่อยคลิปที่เป็นคลิปที่ถ่ายกันไว้นะตอนรุมทำร้ายคนอื่น
ใช่ ใช่ครับ
ก็มีการข่มขู่คนอื่นแต่ว่าไม่ได้ข่มขู่แอนดริว
ไม่ได้ข่มขู่ผม ทางเจจะโดนตาเพราะว่าผมโดนทำร้ายตอนตีหนึ่งใช่ไหมครับแล้วผมก็ไปหาหมอตอนหนึ่งทุ่มทางเจเจก็ได้นัดรุ่นพี่รุ่นพี่ทางรุ่นพี่ของเจแล้วก็ทางคู่กรณีเข้าไปเคลียร์ในมหาลัยที่เข้าไปเคลียร์ในมหาลัยเพราะว่า เขาคิดว่าพี่พีมอะไม่กล้าทำอะไรแน่นอนแต่เขาก็เลือกที่จะ
อ่า
ถีบเจเอาพัดลมมาฟาดหัวเจ
ในมหาวิทยาลัย
อืม
ใช่ครับ
อืม
แต่โชคดีว่าตรงนั้นมีกล้องวงจรเลยเป็นหลักฐานได้
เป็นหลักฐานได้แม่
อืม
ยืนยันอีกทีได้ไหมฮะว่ายังไงแม่ไม่ยอมความแน่เรื่องนี้เอาให้ถึงที่สุด
ไม่ยอม ไม่ยอมความค่ะ เอาให้ถึงที่สุด ฝังลงไปเลยค่ะ
ตอนนี้แม่สบายใจขึ้นบ้างไหมคะที่ทางแบบว่าแก๊งผู้กระทำผิดอะถูกฝากขังไปเรียบร้อยแล้ว
ก็ดีขึ้นค่ะ ดีขึ้นเยอะค่ะ
วันนี้นะเราก็มีกล้ามาด้วยแต่ว่าคุยกับกล้าน้อยมากเลยแต่แบบว่าเห็นบอกว่าณตอนนี้กล้าก็เป็น
ค่ะ
เรียกว่า เป็นที่พักใจแหละช่วยกันประคับประคองใจแอนดริวด้วยคุณแม่ด้วยณตอนนี้ให้กำลังใจกันยังไงบ้าง
ก็ถ้าเป็นเรื่องของแบบว่าร่างกายอะครับก็คือแอนดริวเขาก็มี เป็นเหมือนคลินิกที่ช่วยรักษาแผลอะไรให้แล้วตอนนี้ก้าก็รู้สึกว่าพยายามที่จะให้กำลังใจเยอะๆครับเพราะว่ามันก็มีผลเหมือนกันครับถ้าการที่เราอยู่ด้วยกันแล้วมันแบบมีความสุขมันก็ทำให้แบบ อาอารมณ์มันแบบดีขึ้นแล้วก็ไม่ต้องไปเครียดอะไรกับเรื่องที่มันแบบร้ายๆที่ผ่านมา
เห็นบอกกล้าก็ให้กำลังใจคุณแม่ด้วย
อืม
ให้กำลังใจคุณแม่ยังไงบ้างคะ
ก็แบบไม่อยากให้แม่เครียดอะครับเพราะว่า ยยังไงก็ ก็ก็ก็อยู่ด้วยกันเท่านี้ก็อยากให้ เวเวลาใช้ชีวิตก็คือแบบไม่ไม่ต้องระแวงอะไรแล้วก็มีความสุขเพราะว่าอันนี้ก็เป็นลูกของเขาด้วย
อืม ค่ะ
ทีเนี้ยตัวแอนดริวเองนะตอนนี้เห็นบอกแพนิคไม่ว่าดูอะไรก็ตามที่เป็นเหตุการณ์รุนแรงในคลิปหรือของใครก็ตามที่แว็บเห็นแล้วจะรู้สึก ใจตกวูบเลย ทีนี้การใช้ชีวิตหลังจากนี้กล้าคิดว่าแอนดริวเขาจะยากไหมในการใช้ชีวิตอยู่ในสังคมเขาจะระแวงคนเวลาไปเรียนไปอะไรอย่างนี้เขาจะมีความกลัวความกังวลไหมสังเกตเห็นอะไรในตัวของแอนดริวบ้างในในภาวะที่เป็น panic ตอนนี้
ตอนนี้ก็คิดว่าแอนดริวก็น่าจะยังกลัวอยู่เวลาที่ถ้าจะแบบออกไปเจอสถานที่ไหนที่มันต้องนึกถึงเขาอะครับอันอันนี้แต่ว่าตอนตอนนี้รู้สึกว่าก็เริ่มเริ่มดีขึ้นแล้วใช่จากเดิม
ไปไหนไปด้วยกันไหมคะตอนนี้ไปไหนไปกันไหม
ใช่ครับผม
ไม่ได้ไปให้คนเดียวหรืออะไรก็ไปไหนไปกัน
นะ ไปไปด้วยกัน เดี๋ยวพวกเราลองดูนะว่าถ้ามันมีงานมีอะไรที่แบบว่าชวนน้องมาทำคอนเทนต์
อืม
อย่าอย่าไปมองว่าเราจะไปก่อแสงนะ เดี๋ยวก็จะมีพวกแบบว่าเขียนกันไม่ดีนะ
อืม support น้องเออ
support กันเดี๋ยวเรามาหางานหาอะไรทำกันดีกว่าจะได้ลืมในเรื่องที่เขาเรียกว่าเป็นเรื่องที่ทำให้เราจมอยู่กับตรงนั้น เราต้อง move on ละ เพราะเรื่องทุกเรื่องอะเรากลับไปแก้ไขอดีตไม่ได้ แต่ณปัจจุบันน่ะรู้ไหมแอนดริวกล้าด้วยกับทุกคนที่เกิดเรื่องด้วย คนไทยทั้งประเทศพร้อมส่งกำลังใจ ส่งความรักให้กับพวกเรา แล้วเชื่อเถอะว่าขอบคุณตัวเองเยอะๆ เพราะถ้าเราไม่ออกมาทำสิ่งนี้ไม่
ช่วยคนอื่นด้วยนะอันเนี้ย
เขาเรียกว่าใช่ เรียกร้องสิ่งนี้เนี่ยแก๊งตรงเนี้ยจะไม่รู้คนอีกกี่คนที่อยู่ในมหาวิทยาลัยหรือนอกมหาวิทยาลัยจะต้องโดนแบบนี้
ที่จะต้องโดนคนพวกเนี้ย
ลูกเอาตรงเนี้ยมาเป็นพลังบวกเยอะๆให้กับตัวเอง
อืม
ขอบคุณตัวเองเยอะๆ แรงกายแรงใจที่มันเจ็บไปทั้งหมดช่วยคนได้อีกเยอะเลยรู้เปล่าครับ
แต่ว่าอีกหนึ่งกระแสที่ดีตอนนี้นะคะก็ชาวเน็ตเนาะเขาก็จิ้นกันระหว่างก้ากับแอนดริวเนาะก็มีหลายคนบอกว่า
ค่ะ โอ้หนิงดูยังจิ้นเลย
จิ้นจิ้นแล้วก็เห็นบอกว่าแอนดริวก็ออกมาโพสต์คำมั่นสัญญากล้ากล้าโพสต์คำมั่นสัญญาว่าโพสต์ว่าอะไรนะคะ
ก็ต่อไปนี้ก็จะแบบว่าดูแลแอนดริวให้ดีที่สุดครับเพราะว่าตอนนั้นแอนดริวทำเพื่อก้าแบบเยอะมากๆเลยแล้วก็ยอมเจ็บเพื่อก้าแล้วเหมือนตอนนั้นก้ารู้สึกว่าตัวเองช่วยอะไรได้ไม่ค่อยแบบเยอะเลยก้าก็เลยรู้สึกว่าต่อจากนี้ก็อยากให้แบบเหมือนเป็นที่พักใจให้แอนดริวด้วยครับ
โอ้ยน่ารั
น่ารักอ่ะเนี่ย
ก
เพื่อนกันจะเห็นกันตอนที่มันทุกข์เนี่ยแหละเนอะ
แอนดริวแอนดริวอยากบอกอะไรก้าบ้าง
ก็ขอบคุณที่อยู่ข้างๆมาเสมอ ขอบคุณที่ดูแลแม่ ขอบคุณมากๆ
นะแล้วกล้าอยากจะบอกอะไรกล้ากับดิวทั้งคู่เลยอยากจะบอกอะไรกับเชื่อสิว่าเดี๋ยวเนี่ยเทปออกออกอากาศเดี๋ยวไปอ่านคอมเมนต์เราจะมีใจที่แบบฮิวขึ้นอีกเยอะเลยทุกคนให้กำลังใจพวกหนูสองคนหรือทุกๆคนที่เกิดเรื่องอยากจะขอบคุณอะไรกับแฟนคลับกับคนที่เขาดูแล้วส่งกำลังใจให้เรา
โอ้ยน่ารักอืม ที่ support นะพี่ๆบางคนไปถึงหอเลยคืนนั้นน่ะไปกันเป็นพันน่ะ
ที่ support ใช่
ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่คอยไปทวงความยุติธรรมให้ผม แล้วก็ขอบคุณที่ให้กำลังใจทั้งตัวก้าเองและตัวแอนดริวเองนะครับ ขอบคุณมากๆ ผมไม่คิดว่า จะมีคนให้กำลังใจเยอะขนาดนี้ ขอบคุณมากๆครับ
อืม
ตรงแผลที่เกิดขึ้นทางร่างกายพวกพี่ได้เห็นมีคนดูแลให้เรียบร้อยแล้วเนอะ
ครับ
มีอ่าคลินิกมีคลินิกดูแลเรื่องแผลเป็นจนกว่าจะหาย
โอเค มีแล้วเนอะ โอเค
ทีนี้โอเค คนอื่น support เราทุกคนหมดแต่ คนคนหนึ่งเลยที่ยืนเคียงข้างมาตลอด ทุ่มเทแรงกายแรงใจ เรียกว่าเลี้ยงมาอย่างดี เรียกว่ายุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมเลยนั่นคือคุณแม่ แอนดริวอยากบอกอะไรคุณแม่บ้าง
ก็ขอบคุณแม่ มากๆที่เลี้ยงลูกมาขนาดนี้ ก็ขอโทษที่ทำให้แม่ผิดหวังในเหตุการณ์ครั้งนี้ ที่ลูกเลือกที่ไม่บอกแม่ก็กลัวแม่เป็นห่วง กลัวแม่แบบว่าแม่มาหาลูกแล้วกลัวแม่ตกอยู่ในอันตราย ลูกเลยเลือกที่แบบว่าจะทำคดีเองจบที่ตัวเอง ก็ขอบคุณแม่มากๆที่คอยอยู่ข้างลูกมาโดยเสมอ ขอบคุณครับ
แต่เชื่อว่าวันนี้คุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกลูกคุณแม่ในอีกมุมนึง
แม่
แข็งแกร่งมากๆพูดเลยโคตรแข็งแกร่งเลย
แม่ค่ะ แม่แม่อยากบอกอะไรน้องบ้าง
ก็ดีใจนะคะที่ว่า เขาไม่คิดอะไรที่แบบ ผิด ๆ หรือว่าคิดฆ่าตัวตาย อะไรเงี้ย ที่เขายังนึกถึงเรา นึกคำพูดถึง นึกคำพูดที่แม่ แม่บอก ว่ามีอะไรก็ต้องบอกแม่ บอกครอบครัวเรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า พ่อแม่แบบ อยู่ข้าง ๆ ลูกเสมอ
ค่ะ
ค่ะ
คุณแม่คะขออนุญาตเดิน
แม่เดินไหวไหมคะ
กอดน้อง หน่อยได้ไหมคะ ไหวไหมคะ
มามากอดกันหน่อยแม่คะมา
ขออนุญาตนะคะคุณแม่คะ
แอนดริวนั่งนี่เหรอ
คุณค่ะให้คุณแม่กอดทีนึง
เชิญหาแม่ โอ
อืม้
ย กล้าด้วยกอดกันด้วยก็ลูก
นั่นแหละคุณผู้ชมค่ะ จะบอกว่าความรุนการใช้ความรุนแรงไม่มีอะไรดีเลยในสังคมนี้เนาะเรามีอะไรเราค่อยๆประคับประคองคุยกันด้วยเหตุและผล อันนี้เป็นอีกหนึ่งบทเรียนที่ พวกเราทุกคนได้ดูแล้วก็ถอดบทเรียนกันออกมา
ไปขอเป็นตัวแทนไปขอเป็นตัวแทนเด็กรุ่นน้องแล้วกัน
อย่าให้มันเกิดขึ้น ค่ะ
ขอเป็นตัวแทนเด็กรุ่นน้องที่อยากจะขอบคุณคุณแม่และขอบคุณก้าด้วยขอบคุณแอนดริวด้วยนะคะที่ ที่มันมีเรื่องมีราวตรงนี้สุดท้ายแล้วจนมันถอนรากถอนโคนอีแก๊งนี้ออกไปได้จากมหาลัยเพื่อให้รุ่นน้องที่จะมาเรียน ได้มีชีวิตที่ดีที่ไม่ต้องพบเจอคนชั่วช้าแบบนี้อีกต้องขอบคุณด้วยขอบคุณจริงๆขอบคุณแทนรุ่นน้อง
จริงๆ ขอบคุณในความแข็งแรงของทุกๆคนเลยนะในมุมที่พวกพวกยูเสียใจร้องไห้กันแต่ต้องเอามุมพลังบวกๆมาชื่นชมตัวเองว่าเนี่ยช่วยเหลือคนได้อีกเยอะเลยรู้ป่ะลูก
ใช่ อืม
นะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่กันจอมพลัง
อืม
ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้กับครอบครัวนี้กับเด็กๆกลุ่มนี้ เพราะตอนนี้นี่คือสิ่งที่เขาต้องการ
พี่หนิงอีกกลุ่มหนึ่งที่เราอยากขอบคุณคือชาวโซเชียล
มากๆที่จะทำให้เขา ค่ะ ชาวโซเชียลนี่ไงบอกเลย
อืม
เพราะถ้าไม่ส่งกำลังใจมาให้เขาเนี่ยหนิงเข้าใจเลยว่าการ move on ต่อมันลำบากเพราะความที่มันเป็นแผลอยู่ในใจ
มัน มันไม่ใช่แค่พลังในโซเชียลที่มันขับเคลื่อนดีนะคือทุกคนลงแรงขับรถไปปกป้องช่วยกันแชร์ช่วยกันทำให้เรื่องนี้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่ซึ่งมันเป็นเรื่องใหญ่จริงๆนะสำหรับจิตใจคนคนหนึ่งขอบคุณทุกๆคนที่ช่วยกันผลักดันและต่อต้านความรุนแรงค่ะ
ใช่
อืม
เวลาเราเห็นอะไรแบบนี้นะ ขอให้ชาวโซเชียลเราใช้โซเชียลให้เป็นประโยชน์เป็นกระแสสังคมให้เป็นประโยชน์
อืม
เพราะเดี๋ยวนี้นี่ เราต้องพึ่งโซเชียลนะ
อืม
หลายๆคดีหรือหลายๆอย่างคลี่คลายไปได้ทั้งหมด โซเชียลช่วยได้ ใช้โซเชียลในทางที่ถูกต้อง
ค่ะ
ขอบคุณคุณแม่ ขอบคุณแอนดริว ขอบคุณก้านะครับ
ขอบคุณค่ะ
พวกเราคุยแซ่บ Show เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณที่มาออกรายการเราวันนี้นะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยที่ยังติดตามมาชมกันจนถึงเทปตอนเย็นใน Orange Mama นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เราด้วย แล้วก็ไปติดตามสดกันได้ในวันพรุ่งนี้ต่อเหมือนเดิมเวลาบ่ายโมงนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ